รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เอาละจ้ะมาที่ช่วงเฮฮาภาษาคุณยายกันบ้างวันนี้ไปที่เรื่องราวของโจร <laughs> ในตอนเช้าในวงสมาคมชงชาคุณตาคนหนึ่งก็พูดขึ้นโอ้ได้ยินว่าอินเดียนี่นะ ประเทศอินเดียได้ชื่อว่ามีขโมยเยอะเนาะ คุณตาที่สองก็ใช่ประชากรเขาเยอะเหมือนเนี่ย อืมเขามีการประดิษฐ์เครื่องจับขโมยออกมาเนี่ยเขาไปวิเคราะห์วิจัยมาว่าจะเออเออเป็นยังไงตาเนี่ยเขาคุยกัน เขานำมาติดที่ตลาดห้าชั่วโมง จับโจรได้ตั้งสามร้อยคนเนี่ย อู้ดีดีดีมาเนี่ย คุณตาคนหนึ่งก็พูดขึ้น อเมริกาน่ะเขาก็สั่งซื้อเครื่องจับขโมยเหมือนกันมาติดตั้งสามชั่วโมงก็จับได้ร้อยคนเชียวนะ โอ้ อเมริกาประชากรเขาก็เยอะโจรมันก็มีบ้างแล้วเนาะ ตาคนหนึ่งก็ถามอ้าวแล้วเมืองไทยน่ะไม่มีซื้อมาติดบ้างเลยเหรอนะ คุณตาคนที่พูดคนแรกก็พูดขึ้นโอ้ไทยน่ะ สั่งมาติดเหมือนกันติดได้แค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองนะ โอ้โหจับโจรได้กี่คน จับไม่ได้หรอกเพราะว่าเครื่องประดิษฐ์จับขโมยนั่นมันหายไม่รู้หายไปไหนแล้ว <laughs>